ประวัติคนไข้ซิ อ่าวันนี้ความดันปกติ มาจากรัฐภูมิด้วย คุณประภาดายสวัสดิ์ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเชิญนะคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะแนะนำตัวหน่อยนะคะอันนี้หมอนันทิชาค่ะหรือเรียกหมอใบเตยก็ได้นะคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสะดวกให้หมอเรียกยังไงดีคะ
เรียกว่าออมสินก็ได้ค่ะ
ค่ะออมสินนะออมสินโอ้ออมสินวันนี้มาไกลไหมคะ
วันนี้ไกลใช้ได้เลยค่ะหมอ
ก็มาจากไหนคะ
เอ่อมาจากรัตภูมิค่ะ
อ่ามากี่นาทีอะคะ
ประมาณเกือบเกือบชั่วโมงได้ค่ะ
โอ้โหตื่นเช้าแย่เลยเนาะอืมอืมโอเคแล้ววันนี้อยากให้หมอช่วยอะไรคะออมสิน
เช้าเลยค่ะ คือรู้สึกว่ามันตึงๆที่เหงือกอะค่ะหมอแล้วก็รู้สึกแบบเวลาเคี้ยวอาหารนะคะแล้วมันจะเจ็บตรงกรามซี่หลังอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็รู้สึกแปรงฟันไม่ค่อยสะอาดด้วยค่ะแบบแปรงไม่ถึง
อ๋อมีทั้งปวดมีทั้งตึงตรงฟันกรามด้านหลังเนาะแล้วก็เคี้ยวอาหารรู้สึกว่าเจ็บๆแล้วก็มีอาการว่าแปรงฟันไม่ถึงนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
อ๋อไอ้ที่ว่าปวดเนี่ยมันปวดมากไหมคะปวดครั้งหนึ่งนานไหมแล้วตอนปวดนี่ทำยังไงหายอะคะ
เอ่อเอ่อขออีกรอบได้ไหมคะไม่ไม่ทัน
อ๋อ <laughs> โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวทีละข้อนะคะปวดมากไหมคะ
ในในระดับหนึ่งแต่ไม่ได้แบบปวดจนทนไม่ได้
อ๋ออ๋อปวดระดับหนึ่งแล้วปวดนานไหมคะครั้งหนึ่งครั้งหนึ่ง
ไม่อันนี้ไม่ได้จับเวลา
โอเคแล้วตอนที่ปวดเนี่ยทำยังไงให้อาการบรรเทาลงอะคะ
เอ่อก็ปล่อยทิ้งไปเลยค่ะไม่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 ได้ทำอะไร
อ๋อปวดแบบพอทนได้นะคะ
ใช่ค่ะใช่
โอเค งั้นก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยหมอจะลองตรวจฟันดูก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะได้เสนอแผนการรักษาค่ะ
ได้ค่ะ เอ่อโทษนะคะหมอวันนี้คือไม่ได้ถอนฟันเลยใช่ไหมคะหรือว่า
โอ๊ตอยู่ดูก่อนค่ะออมสินยังไม่รู้เลยว่าเป็นอะไร
<laughs> โอเคอืม
นะเดี๋ยวเราจะตรวจดูก่อนนะว่าฟันเป็นอะไรพอรู้ว่าฟันเป็นอะไรเดี๋ยวจะได้บอกแผนการรักษาอีกทีหนึ่งนะคะ
ได้ได้ได้ค่ะ
เดี๋ยวหมอขอปรับเก้าอี้ลงหน่อยนะ เดี๋ยวขอคุมผ้านิดนึงนะออมสิน
ได้ค่ะ
โอเค เอ้า หนาวไหมคะเห็น โอ้หนาวไหมเอ่ย นิดนึงอ๋องั้นเดี๋ยวเอาผ้าห่มนะคะ ขออนุญาตคลุมผ้านะ อ้าปากหน่อยนะคะ อ่ะปิดปากไว้นะ โอเค เดี๋ยวหมอให้ออมสินดูพร้อมกันนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูกระจกเล็กนะ โอเค ปรับไฟนิดนึงค่ะ อ่ะ อ้าปากโตเลย ออมสินมีฟัน มีฟันที่ขึ้นแล้วนะคะ ตัวนี้ไม่ใช่ฟันคุดแล้วนะคะ มันขึ้นได้เต็มที่ fully erupt เลยนะคะ นี่ไงทั้งซี่ข้างหลังนี้นะคะ ทางล่างซ้ายล่างขวานะ ฟันบนก็ด้วยนะคะ บนซ้ายบนขวานะคะ เออ ขึ้นได้หมดแล้ว แต่ว่าฟันข้างบนก็ผุแล้ว อ่า นะคะ ส่วนข้างล่างก็มีเศษอาหารติดด้วยนะคะ สำหรับฟัน อ่า ซี่สุดท้ายที่ขึ้นตรงด้านล่างนะคะ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตปรับเก้าอี้ขึ้นนะคะ ออมสิน ก็สรุปที่ตรวจเมื่อกี้อะค่ะ ก็ไม่ใช่ฟันคุดนะ แล้วก็เป็นฟันที่ขึ้นเต็มที่แล้วแหละ
อ๋อ
เพียงแต่ว่ามันอยู่ตรงข้างหลังสุดแล้ว ออมสินทำความสะอาดไม่ได้เลย มันมีทั้งหมดสี่ซี่เลยอะค่ะ
ใช่
บนล่างซ้ายขวาเลยอยู่ข้างในสุดนะ
สิ ก็คือด้านบนนี้แล้วก็สองซี่ด้านล่างสองซี่อย่างนั้นนะคะหมอ
ใช่ค่ะ
แล้วมันคือฟันคุดไหมคะหรือว่าหรือว่ามันเป็นฟันกรามอันนี้
มัน ที่จริงมันเป็นถ้าเป็นฟันคุดจะเป็นฟันที่ขึ้นมาไม่ได้แต่เนี้ยขึ้นมาเต็มที่แล้ว ไม่จำเป็นที่จะต้อง
อ๋อ ผ่า
ผ่าอะไรค่ะ ไม่ต้องผ่าฟันคุด
อ๋อ
สามารถที่จะถอนฟันได้ มีทั้งหมดสี่ซี่
ตายแล้ว
นะคะ <laughs> ทำไมอะกลัวเหรอ
คือหนูอะไปดูคลิปในแบบคือเราเราเรารู้ว่ามันอาจเราเราไม่รู้มันเป็นฟันคุดหรือว่าเป็นฟันกรามเงี้ยค่ะเราก็ไปดูวิธีการผ่าฟันคุดมาในแบบ YouTube ใน TikTok แล้วก็แบบเห็นเขาเอามีดกรีดเหงือกอย่างเงี้ยหมอแล้วเราก็แบบ กลัวพูดตรงๆว่ากลัวแล้วก็แบบเวลาเราทำอะไรกับฟันอย่างเงี้ยค่ะมันเจ็บปวดแบบบอกไม่ได้หมอเข้าใจไหมแล้วก็แบบเราก็เลยแบบเออกลัวว่าเราอาจจะต้องผ่าฟันหรือว่า
อ๋อรู้สึกว่ากลัวเลยใช่ไหมคะ
ผ่าเหงือกตรงนั้นออกแล้วก็ ใช่แล้วก็แบบก็เลยแบบหนูก็เลยตอนนั้นที่เป็นฟันคุดอยู่อะค่ะก็เลยปล่อยไปเลยก็คือฉันยอมเจ็บปวดอีกนิดนึงดีกว่าดีกว่าจะยอม้มีดกรีดเหงือกอะไรอย่างงี้
โอ งั้นสรุปวันนี้มันก็เลยขึ้นมาเต็มที่แล้วเนาะ
ค่ะก็เต็มสี่ซี่เลยค่ะหมอ
โอเค ได้แล้วค่ะงั้นเดี๋ยววันเนี้ยก็ยังไม่ทันได้ถอนนะคะ
<laughs> อ๋อวันนี้ไม่ถอนทีใช่ไหมคะ
เออวันนี้ยังไม่ได้ถอนค่ะค่ะไม่ต้องกังวลนะคะ โอเคแต่ว่าวันเนี้ยหมอจะเสนอทางเลือกการรักษาออมสินอยู่สองข้อค่ะก็คือออมสินน่ะจะถอนทีละสองซี่หรือออมสินจะเลือกถอนทีละซี่คะถ้าเกิดว่าถอนทีละสองซี่ก็คือจะเป็นถอนทีข้างหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
ด้านซ้ายทีหนึ่งถอนบนล่างเลยอีกครั้งหนึ่งก็คือถอนด้านขวาแล้วก็ถอนบนล่างนะคะข้อดีก็คือออมสินไม่ต้องเจ็บหลายรอบนะคะแล้วก็เวลาที่เราถอนไปครั้งหนึ่งแล้วเนี่ยอีกข้างหนึ่งที่มันยังไม่ได้ถอนเราก็สามารถใช้เคี้ยวข้าวได้นะคะเป็นข้างที่ไม่เจ็บก็ทำอย่างนี้สลับกันนะคะแต่ถ้าเกิดว่าบางคน
อืม อ๋อ
ยังกังวลอยู่อยากถอนทีละครั้งก็ได้ก็คือถอนทีนึงมีหนึ่งซี่อย่างเงี้ยค่ะแต่ต้องถอนทั้งหมดสี่ครั้ง <laughs> อาจจะเจ็บหลายครั้งค่ะแต่ว่าก็ถ้าเกิดว่ารู้สึกกังวลที่จะถอนทีละครั้งหนึ่งสองซี่ก็อาจจะเลือกเป็นทางเลือกหลังเนี้ยค่ะ
ไม่ไหว อืม อืม
ออมสินจะเป็น ทางเลือกไหนดีคะถอนทีละสองซี่หรือว่าถอนทีละซี่คะ
เอาเอาอ่าสอบถามอีกนิดได้ไหมคะสมมติว่าถ้าเกิดหนูไม่ถอนได้ไหมอันนี้ความรู้สึกความรู้สึกว่าแบบตอนเป็นฟันคุดอะเราก็
ค่ะ
ไม่ได้ให้มันคือเรายอมเรายอมให้มันออกมาแล้วแต่ว่าถ้าเกิดแบบเนี้ยถ้าเราไว้แบบเนี้ยมันจะมีปัญหาอะไรไหมคะหมอ
อ๋อถ้าเกิดไม่ถอนถ้าเกิดว่าไม่ถอนเนี่ยตอนเนี้ยก็เริ่มมีอาการแสดงแล้วค่ะก็คือออมสินเริ่มรู้สึกว่ามีปวดมีตึงมีเศษอาหารติดทำความสะอาดไม่ได้
แบบยอมไม่ถอนอะใช่ใช่ ใช่ ใช่ค่ะใช่
พวกนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าปล่อยไปนานๆนะคะก็คืออาจจะมีฟันผุตามมาได้ตัวฟันที่อยู่ข้างหน้ากว่าตัวฟันที่ข้างในสุดอะค่ะก็อาจจะผุได้ค่ะเออเพราะว่าเราทำความสะอาดยากมากเลยนะคะ
อืม ใช่ใช่เพราะว่าเหมือนเวลาหนูหนูแปรงฟันนะคะเหมือนเหมือนแบบเหมือนหนูแปรงใช่ไหมคะแล้วเหมือนมันมีกำแพงอยู่อยู่ข้างๆเต็มไปหมดเลย
อืม มีกำแพงเหรอคะ
ใช่ค่ะหมอแบบเหมือนอ่าประมาณว่า ฟันเราอะตกไปอยู่ในซอกเล็กๆอะค่ะแล้วก็แบบพอเราจะเอาไม้เขี่ยอย่างเงี้ยค่ะมันก็มันก็ไม่เศษอาหารมันก็ไม่ไปแปรงก็ไม่ถึงแล้วก็รู้สึกว่าแบบติดไปหมดเลยแล้วก็เหมือนเหมือนถ้าแปรงแบบแรงมากๆก็อาจจะมีเลือดเลือดออกในในในบางครั้งใช่ค่ะ
อืม อ๋อ อ๋อความกำแพงนี้มันทำให้ออมสินเนี่ยทำความสะอาดไปไม่ถึงใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะใช่
อ๋อนั่นแหละค่ะยิ่งจำเป็นต้องถอนเลยค่ะเพราะว่าทำความสะอาดได้ไม่ได้อย่างนี้เนี่ยมันก็จะกลายเป็นว่าฟันก็จะมีปัญหาในที่สุดนะคะทั้งตัวฟันซี่ข้างในสุดเองนะคะหรือว่าตัวฟันที่อยู่หน้ากว่านั้นนะคะเนาะเพราะฉะนั้นก็แนะนำว่าให้ถอนอยู่ดีนะคะ
อืม อืมแล้ว หมอว่าแบบไหนดีกว่าว่า สองฝั่งหนึ่งสองข้างหรือว่าทีละซี่อย่างเงี้ยค่ะเอาถ้าเป็นถ้าเป็นหมอหมอทำแบบไหน
<laughs> อ๋อ ก็ดูจากหมอไม่ได้หรอกก็ต้องดูความพร้อมของออมสินค่ะอืมถ้าเกิดว่าออมสินพร้อมก็สามารถที่จะถอนทีละสองซี่ก็ได้ค่ะเพราะว่าจำนวนครั้งอ่ะน้อยกว่าแต่ถ้าเกิดว่ารู้สึกว่ายังไม่ค่อยพร้อมที่จะถอนทีละครั้งละสองซี่ก็สามารถที่จะถอนเป็นครั้งละซี่ครั้งละซี่ก็ได้แต่ว่าอาจจะต้องใช้เวลาเวลายาวนานมาหลายครั้งค่ะ
<laughs> เอ่อ อืมถอนหนึ่งครั้งเนี่ยครับใช้แบบกว่าจะหายนี้ประมาณ กี่สัปดาห์ได้คะหรือว่านานไหม
ก็ประมาณหนึ่งสัปดาห์จะเริ่มอาการดีขึ้นนะคะแล้วก็หนึ่งเดือนแผลจะหายสนิทค่ะ
อืม
โอเค แล้วก็ งั้น อันนี้ยังตัดสินใจไม่ได้เนาะงั้นเดี๋ยวระหว่างนี้หมอจะขออนุญาตส่งออมสินไปเอ็กซเรย์ก่อนนะคะ
ใช่ใช่ ได้ค่ะ
ห้องเอ็กซเรย์เนี่ยเดี๋ยวต้องเดินออกไปนะคะแล้วก็เดี๋ยวเลี้ยวซ้ายลงตัวลิฟต์แก้วไปเลยค่ะไปที่ชั้นหนึ่ง ไปที่ห้องเบอร์สิบเก้านะคะ
ห้องเบอร์สิบเก้าโอเคค่ะ
ใช่แล้วก็เดี๋ยวถ่ายเอ็กซเรย์เสร็จก็สามารถที่จะขึ้นมาข้างบนได้เลยไม่ต้องรอเอ็กซเรย์นะ
โอเคค่ะ
อืมเสร็จแล้วปุ๊บขึ้นมาที่ชั้นสาม แล้วก็กลับมาที่คลินิกป้องกันนี้นะคะ ในออมสินช่วยทวนหน่อย
อ่าเดี๋ยวหนูต้อง เดินไปฝั่งนี้แล้วซ้ายใช่ไหมคะแล้วก็ลงลิฟต์แก้วแล้วก็
ค่ะค่ะ ค่ะ
อ่าลงไปที่ห้องเบอร์สิบเก้าเอ้ยลงไปชั้นหนึ่งก่อนลงไปชั้นหนึ่งแล้วก็ห้องเบอร์สิบเก้า
ใช่ ใช่
ห้องเบอร์สิบเก้าเสร็จหนูเอ็กซเรย์เสร็จขึ้นมาเลยไม่ต้องรอฟิล์ม
ค่ะ
มาที่ห้องเดิม ถูกไหม
ค่ะมาชั้นอะไร
ชั้นสาม
โอเค ได้โอเคงั้นก็เดี๋ยวไปถ่ายเอ็กซเรย์ก่อนนะคะเดี๋ยวมาดูฟิล์มอีกรอบนึงค่ะ
<laughs> โอเคได้ค่ะ
อันนี้ได้ฟิล์มแล้วนะเดี๋ยวมาดูด้วยกันนะคะ
ค่ะ ได้ค่ะหมอหนูสงสัยนิดนึงค่ะ
อ๋อค่ะ
คือตอนที่หมอให้หนูดูฟันตัวเองกับกระจกอะค่ะ
อ๋อค่ะ
คือคืออยากรู้ว่าปกติอะเขาให้ดูไหมคะพอดีว่าหนูอะไปหลายที่มากเลยแล้วหนูอะสงสัยมากเลยว่าทำไมที่อื่นอะเขาไม่ให้หนูดูฟันตัวเองแล้วก็วันเนี้ยเพิ่งเพิ่งได้มาดูฟันตัวเองรู้สึกแบบ
อืม
เอ้ยเพิ่งเคยเห็นว่าฟันผุ
อ
ของจริงเป็นอืย่างนี้อะค่ะก็เลยอยากก็เลยอยากรู้ว่าที่อื่นทำไมถึงเขาไม่ไม่ไม่ทำเหมือนที่นี่บ้างอะค่ะ
ม อ๋อค่ะ อ๋อที่จริงแล้วมันก็แล้วแต่บริบทเขานะคะบางทีถ้าเกิดว่ามีเวลาจำกัดหรือว่าอะไรก็แล้วแต่อะค่ะก็อาจจะทำให้ไม่ได้ดูกระจกด้วยกันนะคะ
อืม อ๋อ
อ๋ออันนี้ที่นี่คลินิกนักศึกษาค่ะก็จะมีเวลาให้ได้พูดคุยกับคนไข้คุยกับออมสินได้เต็มที่นะคะ
อ๋อ อืมดีเลยค่ะเพราะว่าเป็นครั้งแรกแล้วก็เมื่อกี้รู้สึกแบบตื่นเต้นแบบ
ชอบใช่ไหม
ใช่เพิ่งเคยเห็นเพิ่งเคยเห็นว่าฟันผุในปากตัวเองเป็นยังไง
อืมอ๋อ อ๋อโอเค ได้ได้อะเดี๋ยวมาดูฟิล์มด้วยกันนิดนึงนะคะ
<laughs> ได้ค่ะ
อ่า โอเคก็คืออันเนี้ยฟิล์มที่ว่าถ่ายมาแล้วอะค่ะก็เป็นตัวซี่ฟันข้างในสุดที่หมอบอกเนาะสี่ซี่ค่ะแล้วก็ขึ้นมาตรงปกติดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะก็เหมือนกับในตัวช่องปากนะคะอันนี้ก็มีฟิล์มแล้วก็พร้อมที่จะถอนฟันได้แล้วนะคะแต่ว่าทีเนี้ยอ่าพวกเรื่องการถอนฟันตอนนี้ออมสินตัดสินใจได้ยังคะว่าจะเอา
อืม เอ่อ
choice ไหนดีคะ
หนูขออีกนิดนึงแล้วกันหนูสงสัยอยู่ว่าค่าถอนเนี่ยค่ะมีมีค่าแบบซี่ละเท่าไหร่
อ๋อ
ใช่
ซี่หนึ่งเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็น rate ของนักศึกษานะคะก็จะอยู่ที่สามร้อยถึงห้าร้อยบาทแล้วแต่ความยากง่ายของซี่ค่ะ
ค่ะ โอ้ อ๋อก็คือประมาณสามร้อยถึงห้าร้อย
อืม ห้าร้อยบาท
ถ้าเกิดหนูถอนบนล่างนี้ก็ประมาณหนึ่งพันถูกไหมคะอืม
ใช่ค่ะ ใช่ครั้งหนึ่งก็ประมาณหนึ่งพัน
แล้วแล้วมีค่าอื่นนอกนอกเหนือจากนี้ไหมคะแบบค่ายาหรือว่าค่าแบบค่าฟิล์มอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูต้องจ่ายเพิ่มอีกประมาณเท่าไหร่หรือว่าต้องเอ็กซเรย์เพิ่มไหม
อ๋อค่ะค่าเอ็กซเรย์เนี่ยก็จะมีส่วนของวันนี้ก่อนนะคะจ่ายแยกก่อนทีนึงค่ะส่วนว่าถ้าเกิดว่าเป็นค่าของอ่ายาเนี่ยก็อาจจะมีเพิ่มเติมไปแต่ว่าจะไม่ได้เยอะมากนะคะสำหรับค่ายาหลักๆก็คือเป็นประมาณพันบาทนะคะถ้าเกิดว่าถอนสองซี่นะคะสรุปว่าเป็นทางเลือกไหนดีคะ
อืม อืม เอาเป็นสองซี่เลยดีกว่าเพราะว่าแล้วมันบวมไหมคะหมอลืมถามไปเลยเดี๋ยวไปทำงานแล้วหน้าเบี้ยวอยู่
อ๋อสองซี่ อ๋อค่ะเรื่องบวมอาจจะแล้วแต่กรณีนะคะขึ้นอยู่กับความยากง่ายเช่นกันค่ะแต่ว่าโดยทั่วไปแล้วจะไม่บวมนะคะไม่ต้องกังวลนะคะ
อืม อ๋อโดยที่มันจะไม่แบบป่ง
โดยทั่วไปไม่เพราะว่าเป็นการถอนฟันไม่ใช่การผ่าฟันคุดไม่เหมือนกันค่ะผ่าฟันคุดส่วนใหญ่จะมีอาการบวมแต่ถอนฟันจะไม่มีอาการบวมนะคะโดยทั่วไปแล้ว
อ๋อถึงมันจะอยู่ตำแหน่งเดียวกันแต่แต่ว่า
ใช่ค่ะ
ไม่ไม่เหมือนกันถูกไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ
แล้วแล้วสมมตินะคะสมมติว่าถ้าเกิดหนูถอนแต่ซี่ล่างได้ไหมคะแบบว่าไม่ไม่ถอนข้างบนอย่างเงี้ยมันจะมีปัญหาอะไรไหมคะแบบคือถอนสอนเนี่ยแต่ไม่ถอนอันเนี้ย
อ๋อถ้าเกิดว่าถอนแต่ตัวซี่ล่างอะค่ะจะตัวซี่ข้างบนนะคะมันจะมีอาการงอกออกมาฟันมันจะงอกย้อยลงมาจนอาจจะกัดไปที่เหงือกของเราได้นะคะ
อ๋อ
อื
ก็แย่กว่าเดิมอีก
ม ใช่อาจจะทำให้อ่าออมสินเนี่ยรู้สึกว่าเจ็บเหงือกภายหลังได้เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยหมอแนะนำว่ายังไงก็ต้องถอนทั้งหมดสี่ซี่นะคะอื
อืม เจ็บปวดหมอหนูพูดจริง
ม <laughs> อื
แล้วแล้วอันนี้ก็คือต้องต้องรอคิวก่อนไหมคะหรือว่าแบบถอนได้เลยหรือว่ายังไงเอ่ย
ม ค่ะก็ถ้าเกิดว่าออมสินพร้อมที่จริงวันนี้สามารถที่จะไปสกรีนกับแผนกซักประวัติของทางสันได้เลยนะคะแผนกถอนฟันสามารถไปได้เลยแต่ถ้าเกิดว่ายังไม่ทำในวันนี้นะคะก็สามารถที่จะเข้ามาได้เลยทุกวันไม่จำเป็นที่จะต้องนัดล่วงหน้าค่ะ
อืม อ๋อสามารถเข้ามา
ยกเว้นวันพุธบ่ายกับศุกร์บ่ายนะคะแนะนำว่าให้มาในช่วงเช้านะคะที่ว่าออมสินสะดวกวันจันทร์ถึงศุกร์ค่ะ
อืม ได้เลยโอเคค่ะหมอ
โอเคค่ะงั้นวันนี้มีคำถามเพิ่มเติมไหม
ตอนนี้หนูแบบยัง panic กับการแบบถอนฟันหนูไม่รู้จะทำยังไงเดียหนูแบบหนูกลัวไปหมดเลยกลัวแบบแล้วกลืนเลือดได้ไหมคะ
กลืนเลือดได้ไหมกลืนเลือดได้ค่ะกลืนน้ำลายได้ใช่ค่ะ
อ๋อไม่ต้องบวยออกใช่ไหม มันจะไม่เป็นอะไรใช่ไหมคะ
ค่ะการถอนฟันเนี่ยไม่ได้มีความน่ากลัวอย่างที่คิดเนาะคุณหมอเขาจะใส่ยาชาให้แล้วก็จะถอนฟันโดยที่มีการดูแลภายใต้อาจารย์ผู้เชี่ยวชาญนะคะ
อ่า โอเค
เออเพราะฉะนั้น
แต่หลังยาชาหมดนั้น
ก็อาจจะมีอาการปวดได้ซึ่งไม่เป็นไรเพราะว่ามีคุณหมอจะจ่ายยาให้นะคะ
อ๋อโอเค ยาก็รวมอาจอาจจะเพิ่มมาเล็กน้อยหลังจากค่าถอนฟันแล้วมีค่าคุณหมอเพิ่มไหมคะหรือว่าแบบ คืออาจจะมีค่าถอนฟันค่ายาแล้วมีค่าแบบ ค่าเสียเวลาคุณหมอไหมคะหรือว่ายังไง
อ๋ออันนี้ก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายต่างๆเพิ่มเติมมาเล็กน้อยนะคะก็ไม่เกิน สองร้อยถึงสามร้อย บาทค่ะ
ได้เลยค่ะโอเคขอบคุณมากใจชื้นขึ้นมานิดนึง
อ่า โอเคนะคะ โอเคค่ะเป็นกำลังใจให้นะคะ <laughs> โอเคค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยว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  อาปากนะคะ เอาตัวนะ คือคือต้องปรับปลั๊กไฟออกก่อนแล้วค่อยปรับเก้าอี้ขึ้นจะได้ไม่ไม่โดนหน้า
สรุปใช่ไหมคะไปกี่โมงเดี๋ยวหมอคือว่า เครียดนิดนึงกับการ